สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ลมแรงเนาะนะคะ ทำให้ นั่นนี่ ให้ต้นอันนี้ของเรานะคะ ก็ หุบมาอยู่ด้วยกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไปเลย หนึ่ง สอง มึง อันนี้ก็ดื้อๆนะคะ ตอนนี้ทำกับข้าวอยู่นะคะ ทำ พริกปลาทูแบบแห้งเนาะ ขอจัดสวนก่อนค่ะ อันนี้อันเนี้ยอยู่ ลมแรงนะคะ เรียบร้อย มีคุณเตี้ยกับ พี่พานนะคะ น้องปันก็มาตัดหญ้าเนาะ พร้อมที่จะกรีดยางนะคะ เรามาเริ่มเมนูของเรากันเลยนะคะ เราจะใช้พริกสดนะคะ ทอดเอาเนาะ นะคะ ไม่ใช่พริกผงนะคะ ไม่ใช่พริกป่นเนาะ แล้วก็นำปลานะคะ ที่เราแกะไว้เรียบร้อยเนาะ ปลาทูนะคะ ลงไปเลยค่ะ บุ๊บ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกมันเข้ากันนั่นแหละ ง่ายๆเนาะนะคะ ไม่ต้องละเอียดก็ได้นะ เข้ากันก็พอนะคะ ปลาทูนี่เราจะทอดเอานะคะ ใครไม่ชอบกินเผ็ดก็อย่าใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วย แป้งนัว เมนูนี้นะคะ แนะนำให้กินกับผักลวกนะคะ ตำต้นหอม ไม่ใช่ต้นหอม ดารานะ ต้นหอม ผักหอม ที่ไปใส่ มาตำนี่นะ ฮะ อันนี้จบ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าของที่จะมากินด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพิ่นว่าอันค่าสิจ้างกะสิมีแนวเฮ็ดนะคะ ลกเอานี่ละว่าซั่น แล้วคือกลัวไม่มีงานทำหรือว่าประหยัด <laughs>
เขาจะเล่นเชื่อเนี่ยเจ้า
เออ เขาเศร้า เขาเศร้า หาก็ตื่น หาก็พากันตื่น อันบ่แม่น
กันมาว่าซั่น
บ่แม่นเฮาเด้
โอ้โหเพิ่น
เอาพ่อกับลูกยังมาตื่นเนาะ
มาแม่ กินข้าว
ไปใส่หา หาหน่อไม้
ลกหญ้า
บอก
เบิ่งว่านั่นว่าสิย่างมาเบิ่งหน่อไม้นะ ว่าคันมีว่าสิ
แกง
ไปต้มนิดหน่อย
แกง มีไผหาล่ะ ให้เจอหยาก็มาเจอหยา แต่คลิปนี้ก็กินข้าวกันเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ